สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องการเชื่อมต่อไวเลสเพื่อออกโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ อันดับแรกเลยบางคนเชื่อมต่อไม่ได้ เพราะว่าเกิดเครื่องหมายตกใจขึ้นมานะครับ ตรงไวเลสนะครับ อันดับสองเลยคือ ไม่มีเครื่องหมายตกใจ แต่เข้าหน้าใส่ user และ password ไม่ได้นะครับ วันนี้พี่จะมีวิธีแก้ไขเบื้องต้นให้นะครับ อันดับแรกเราไปที่ตัว wireless ที่เราเชื่อมต่ออยู่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวเชื่อมต่อ wireless อยู่นะครับ พี่ได้เชื่อมต่อไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ พี่จะทำการยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ พี่จะเชื่อมต่อใหม่นะครับ ปกติแล้วการเชื่อมต่อเนี่ย status ของมันนะครับ คลิกขวาแล้วดูที่ status ครับ ไปที่ detail ครับ เลขข้างล่างเนี่ย มันต้องเป็น แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด นะครับ เลขข้างล่างต้องเป็น แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด นะครับ ถ้าเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เราจะมีวิธีทำยังไงครับ อันดับแรกเลยครับ เราเปิดเบราว์เซอร์ Internet Explorer ขึ้นมานะครับ หรือไม่ก็ Firefox นะครับ Google Chrome ไม่สามารถเอ่อใส่ username และ password ได้นะครับ เราพิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เข้าไปเลยครับ อ่า ขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ แล้วเราพิมพ์ชื่อเราเข้าไปครับ ชื่อหรือ user ของเรานะครับ ที่ทางศูนย์เราได้แจกไปนะครับ enter ครับ อ่ะ มานะครับ แล้วก็รอหมุน ถ้า ถ้ารอมาหมุนแล้วมันไม่ยอมออกอินเทอร์เน็ตอีกทีนะครับ เราก็ทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกทีครับ เห็นไหมครับ เข้าอินเทอร์เน็ตให้แล้ว ลองไปเว็บอื่นดูนะครับ เว็บยอดนิยมครับ ดูดิครับ จะไปให้ไหมครับ ไม่มานะครับ เอาใหม่ครับ เข้า Facebook ครับ ถ้าในกรณีมันไม่มาให้นะครับ ทำการออกจากระบบก่อนครับ เรามีหนึ่งวิธีนะครับ คือการไปปิดไวเลสนะครับ ในเครื่องก็คือคลิกที่ตัวเครื่องหมายไวเลสครับ และคลิกเปิดศูนย์เครือข่าย และการใช้ร่วมกันตัวข้างล่างนะครับ แล้วไปที่เปลี่ยนแปลงค่าตั้งค่าอะแดปเตอร์นะครับ หรือว่าเอ่อ Change Advanced Adapter เนี่ยครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกขวาครับ คลิกขวาที่ตัวไวเลสเรานะครับ แล้วปิดการใช้งาน แล้วก็เปิดมันขึ้นมาอีกทีครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปเลยครับ แล้วลองเข้าอินเทอร์เน็ตทีครับ พิมพ์เลขเดิมครับถ้าช้าพิมพ์เลขเดิมไปเลยครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วลองเข้าดูครับ พี่ก็จะใส่ password พี่นะครับ อ่ามาแล้วเห็นไหมครับ แต่จะช้าหน่อยเพราะว่ามีผู้ใช้เยอะนะครับ เห็นไหมฮะมันต้องเป็นเลขชุดนี้เท่านั้นครับ แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด นะครับเป็นเลขชุดนี้ถ้าเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นั้น ไม่สามารถเข้าได้นะครับ พี่จะทำให้ดูใหม่หนึ่งรอบนะครับ พี่ออกจากระบบก่อน ออกจากระบบก่อนนะครับออกละ พี่จะทำการเข้าไปใหม่นะครับ พี่พิมพ์เลขเดิมครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ่ามาแล้วนะครับ ใส่ user เดิมครับ อ่า แล้วเราก็ลองเข้าเว็บดูนะครับ F A C E B O O K ลองดูนะครับมันจะไปอินเทอร์เน็ตให้หรือเปล่า อ่ามาแล้วนะครับ แต่ครั้นี้ที่มันช้าหรือว่าบางคนเออเชื่อมต่อได้แล้วที่มันช้าแล้วก็บางคนอาจจะเข้าไม่ได้เลยเพราะว่าหนึ่ง ในชั่วโมงนั้นหรือในขณะนั้นนะมีคนใช้อินเทอร์เน็ตมากนะครับมีคนใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมากหรืออาจจะไม่มีคนใช้เลยแต่คนใดคนหนึ่ง ได้ทำการโหลดข้อมูลในจำนวนที่เยอะหรือใช้ตัวช่วยดาวน์โหลด นะครับน้องๆคนข้างหลังก็จะไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตตัวนั้นนะครับ น้องๆลองใช้วิธีนี้ไปทำดูก่อนเบื้องต้นนะครับผมถ้าทำไม่ได้หรือ เอ่อ user ไม่ผ่านยังไงก็มาติดต่อได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการคอมพิวเตอร์อาคารสองชั้นหนึ่งได้ในเวลาราชการนะครับ ขอบคุณมากครับ